สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสะบัดช้อน
สะบัดช้อน สะบัดช้อนสะบัดช้อนจานรอต้องชิม
ต้มผัดแกงทอดยำหนึ่ง
ทุกอย่างอย่างละหนึ่ง
เอามาเลย
เทปนี้สะบัดช้อน from home
ฟ้องเขาอีกแล้วเหรอ
ไม่ใช่ home ธรรมดานะ big home นี่
บ้านดาราปะเนี่ยใหญ่ขนาดเนี้ย
ไม่ใช่บ้านดารา
ยิ่งกว่าดาราเหรอ
คนนี้ดาราเจอต้องอย่างนี้เลย
อ๋อ
คิดว่าไงอ่ะ
นายก
ไม่ใช่อีดอก
อ๋อไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่เหรอ
นางคือผู้จัดการดารา
อ๋อ
คนที่นางดูแลนะเล่นหนังระดับพันล้านเคยดูเรื่องนี้ไหมพี่มากค่ะ
เจ๊แต๋วเหรอแต๋วแตก
ไม่ใช่ใหม่ดาวิกาพี่มากพระโขนง
โอ้ ผู้จัดการเขาก็คือพี่เก้า
เรามาบุกบ้านพี่เก้าเพราะว่าล่าสุดนางนำธุรกิจหมูกระทะ
ค่ะ รวยขนาดนี้ยังเปิดหมูกระทะอีกเหรอ
นางชอบกิน
อ๋อ ก็เลยเปิด
นางก็เลยขายเลยอีดอกเขาจะให้เรากินหมูกระทะในสวนของเขา
อะไรอ่ะ
มีส่วนว้าย
ว้าย แม่
แต่งตัวยิ่งใหญ่
ถึงคิวแล้วเหรอ
ถึงแล้วนี่กับที่คุณเรียก
สวัสดีพี่เก้าค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะมาถึงบ้านเลยอ่ะ
วันนี้เราจะมาสะบัดช้อน from home ที่บ้านพี่เก้าค่ะ
พี่ก้าวนะคะ
แม่ถามก่อนเลยหมูกระทะอะไรยังไง
ดิฉันเปิดขาย Delivery ชื่อร้านว่าสรานโรมฝาก add ด้วยนะคะทุกคน
สลานลม
สลันลมมันคุณนะแม่
add สรานโรมพูดถึงสรานโรมแล้วหิวไหม
หิว
หิว ต้องลองค่ะ
งั้นไปเราบุกบ้านพี่เก้าเลยค่
มาเลย
ไปค่ะ
ะ ว้าย
มีเขาดินอยู่ในนี้ด้วยเหรอคะแม่
ใช่
เดี๋ยวพี่เก้าเปิดสวนสัตว์ในนี้ทำไม
คือเราชอบพวกตุ๊กตาพวกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แล้วกับปีไก่ก็แบบเขาให้มีไก่มาในบ้าน
อ๋อ อ๋อ
ดิฉันก็เลยเลือกไก่ฟ้าทีเนี้ยคันจะตัวเดียวก็ต้องเลือกเพศอีกพอดีเราสองเพศแล้วก็เอาแม่ทุกเพศเลย
อ๋อ
ครบ
เอาให้ครบ
และกระเทยต้องมี
นกยูงทุกบ้านทำไมวะงงมาก
กระเทยมันชอบนกยูง
ก็เลยอยากเป็นคุณนกยูง
และหงส์
เหนือมังกร
มีครบ
โอเค
มีทุกที่เลยอ่ะ
แม่มามาแบบเวอร์มากเลยอุ๊ยอุ๊ย
จริง
ผลไม้ต้อนรับผลไม้ต้อนรับ
อุ๊ย
อันนี้มี ไว้โชว์
Welcome my home
ไม่ได้มีไว้ใช้
มีไว้โชว์ค่ะ ไม่มีไว้ใช้
ถามจริงแม่ใช้ไหมหนูได้ใช้ไหม
ทุกวันนี้ใช้ทำอะไรรู้ป่ะล้างตูดหมา
อุ้ยอยากเกิดเป็นหมาคุณเกล้านะคะ
มาเลยค่ะโต๊ะทาน
โอ
อุ้ย
ข้าว
้ยนี่คือโซนโต๊ะกินข้าว
ใช่เราอ่ะเป็นเป็นลูกสาวคนจีนเหมือนกัน
คนจีน
ค่ะ
เราจะนั่งโต๊ะกลมเท่านั้น
ใช
ใช
ถูกป่ะ
่
่
เราต้องมีโต๊ะกลมไว้อันหนึ่งไว้ทานข้าวแล้วก็
โอเคค่ะ
ไอ้โต๊ะกลมมาเข้าใจ
แต่ว่าอันเนี้ยแม่
อันนี้ไม่เข้าใจ
อันนี้เป็นซาฟารีเวิลด์ของแม่
ซาฟารี
ก็เหมือนกันคือเราต้องเลี้ยงตระกูลพวกนกพวกไก่ไว้เยอะๆไง
ต้องเลี้ยงไว้เพื่ออะไรนะคะ
เสริมดวงใช่ไหมคุณแม่
เหมือน ใช่เสริมดวงอะไรอย่างเงี้ย
คนเกิดปีไก่เขาจะจิกเก่งจริงไหม
แล้วแต่เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเกิดตอนเช้าก็จะเป็นไก่แบบว่าขยันคุยถูกป่ะกลางวันก็จะค่อยๆจิกเก่งหาอาหารกินกรุบๆถ้าไก่ตอนกลางคืนก็คือนอนกินอยู่ในเล้าสวยๆ
อ่า อ่า เดาเลยได้ไหมว่าแม่ไก่
อ๋อของแม่กลางคืน
กลางคืนเพราะอยู่ในเล้าเป็นกะหรี่
โอ๊ยบ้านคือสวยมากแต่เขาบอกว่าวันนี้ไม่ให้กินในบ้าน
สวยจริง
ต้องทานนอกบ้านตรงสวนด้านนอกสวนเป็นเทพนิยายกรุบๆน่ารัก
แม่
งั้นเราไปดูสวนแม่กันดีกว่า
ได้
ค่ะ
ค่ะ ตาดาอุ้ยแม่หมูกระทะวังสราญรม
หอม อร่อยฟินเหมือนบนวัง
โอ้ยสโลแกนเลิศ
<laughs> ขอถามก่อนว่าจุดเด่นหมูกระทะร้านแม่คือ
อย่างแรกเลยนะหมูเราอ่ะจะใช้เป็นหมูชิ้นใหญ่ๆที่ไม่ใช่แบบถ้าเกิดเราเคยสั่งหมูกระทะมาทานที่บ้านใช่ป่ะ
ค่ะ
มันจะเจอแบบเป็นกากๆเศษๆบ้างอะไร
อ่าฮะ
โบโบเบเบ้หน่อย
บ้างอย่างเงี้ย ซึ่งมันไม่เต็มปากเต็มคำเราเป็นคนชอบกินอะไรที่มันจุกๆเต็มคำหมูดิฉันเนี่ยถ้าเรียงต่อกันนะลอยน้ำที่แพกาญจนบุรีได้เลย
อ่าฮะ
โอ้โห
โอ้โห
ใหญ่มากน้ำจิ้มเราจะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดกับน้ำจิ้มชาบูอย่างนี้อยากทานแซ่บๆแนะนำว่าผสมกันเลยก็ได้
อ๋อเป็น
มันก็จะได้
อ๋อ
สูตร
อีกอารมณ์
อันนี้เป็นเคล็ดลับของ
เป็น
ใช่
พี่ก้าวใช่ไหม
ใช่เพราะอันเนี้ยนางจะมีความเค็มหวานใช่ไหม
งะ ค่ะ
อือหือ
ส่วนนี้นางจะเปรี้ยวเผ็ด
อ่า
ผสมกันก็จะกลายเป็นเผ็ดยั่ว
หวานต้องตัดด้วย
เปรี้ยว
เปรี้ยว เคล็ดลับนะคะสั่งหมูกระทะสรานรมไปเนี่ยให้เทน้ำจิ้มรวมกันแบบ
ใช่ รวมไปเลยค่ะก็จะได้รสเผ็ดยั่ว
อ่าดิฉันจะยังไม่ถามราคานะขอกินก่อนแล้วเดี๋ยวจะนั่งวิเคราะห์ราคาเอง
เออ เออ
โอเค
ตายแล้วขนลุกมากเลยอ่ะกลัวไม่ถูกปากคุณเขา
แม่
โอ้ยเวอร์มากคุณแม่
โอ้
แล้วก็คนให้เข้ากันแบบนี้อ่
ใช่
มา
คนให้ดีนะคะ
า
ค่ะ
อย่าคนยั่ว
อ่า
<laughs>
โอ้โห
หอมมาก
หอมยั่วหมูเราต้องกินสุกนะรู้ถ้ากินดิบเดี๋ยวหูดับ
หมูดิบกินได้ไหม
ไม่ได้หูดับ
ไม่ได
แล้วผู้ชายดิบๆ
้
ได้
อ่า ถามหน่อยแม่ร้านนี้เปิดมานานหรือยังคะ
จริงๆอะทำขายเฉพาะช่วงโควิดแหละพอปิดโควิดแล้วเราก็แบบอุ๊ยรู้สึกว่าว่างๆแล้วก็ตัวเองก็อยากกินด้วยรู้สึกว่าเออทำขายแล้วกันแล้วก็ส่ง
อ๋อ
เดลิเวอรี่ เอา
อ๋อ
เดี๋ยวดิฉันขอลองชิมเบคอนก่อนเพราะว่าสุกแล้วนะคะแล้วก็จะจิ้มในน้ำจิ้มสูตรเด็ดของพี่เกล้าที่นางบอกว่าให้เอาสองอย่างมารวมกันอู้จุยซี่มากขอคีบเข้าปากนะคะ
ค่ะอยากให้ชิม ชิมเลยชิมเลย
อืม แตกมันแบบฉ่ำมาก
ได้ไหม ได้ไหม
เอาเหรอเริ่มแล้วเหรอ
เอาอะไรมาไม่ได้แม่แต่น้ำจิ้มมันเปรี้ยวเปรี้ยวขึ้นเลยนะ
งั้นต่อไปเรามากุ้งนี่
ตัวใหญ่มาก
ใหญ่จริง
กรอบสถานฟันกรามจริงๆ
<laughs> อีโก้มึงแพ้กุ้งไม่ใช่หรอ
นะฮะ กินได้ฉันเห็นกุ้งแล้วฉันอยากกิน
เอาจริง
เชื่อไหมว่าหนูทำรายการกินกับมันมานะไปร้านไหนมีกุ้งอีนี่กินตลอดแล้วทำไงรู้ไหม
ใช่
ได้แต่แพ้กุ้งแล้วเป็นยังไงอะ
ปิดปิดเทปปุ๊บ
กินยาแก้แพ้
ตบยาแก้แพ้
เออแล้วฉันไม่อยากแก้แพ้ที่บ้าน
<laughs>
ฉันมีแก้แพ้เสิร์ฟให้
อืม อยากให้ฟังเสียงใกล้ๆกรุบกรุบกรุบกรอบมาก
เห็นไหมมันจะได้เนื้อหนังไง
หล่อนเป็นกระเทยไม่รู้ตอแหลหรือเปล่าฉันลองเอง
อ่ะลอง
ต้องกินเอง
ลอง
อุ้ยแล้วดูดิ ความใหญ่ของกุ้งคือใหญ่มาก
อืม
อืม อืมอืม
บอกว่ากรอบมันกรุบกรุบ
กรุบ จะบอกว่ามันไม่ใช่กุ้งเฉย
ใช่มันมีมีความหอมด้วยอ่ะ
ใช่
ๆมันผ่านการหมักกรุบๆมาว้ายเบคอนได้ที่มาก
เบคอนออกฤทธิ์แล้วเห็นไหม
น้องวีเขากินอีกแบบว่าเอาลองไปลวกด้วยจะได้แบบลองทานทั้งสองแบบ
ใช่เป็นชาบู
ทั้งสองแบบ
จะทานเป็นชาบูก็ได้ปิ้งย่างก็ดี
ตับแม่ก็หมักเหรอฮะ
หมักสิฮะแล้วตับเนี่ยคือเราใช้ส่วนที่เป็นตับอ่อน
อือหือ
มันก็จะไม่มีความแบบเหนียวอะแล้วก็มันจะแล้วเขาก็จะเลาะเส้นเอ็นออกให้หมดเพราะปกติบางเจ้าเรากินตับไปแล้วจะเจอแบบเหนียวเหนียวเส้นๆอะ
ใช่ใช่ อ๋อกรุบกรุบแบบเหนียวเคี้ยวไม่ออก
อันนี้ก็คือ ไม่มีจ้ะคือของบริษัท
แล้วพอไปร้านของพี่ก้าวเองอ่ะนางก็ทำแบบเต็มที่เพราะว่านางก็จะแบบกลัวเสียชื่อเสียงไง
ใช่แล้วเราคือคนอ้วนไงที่สำคัญคือคนอ้วนชอบกินคนอ้วนก็ต้องกินของอร่อยเท่านั้นไม่อร่อยไม่กิน
อืม ไปกินหมูกระทะร้านไหนมาก็ไม่เคยเจอกุ้งไซส์นี้ตอนนี้หมูสุกแล้วเดี๋ยวเราจะลองกินหมูซึ่งเป็นจุดเด่นของร้านสลานลมเลยเขาบอกหมูเนี้ยหมักมาแล้วก็
ใส่ ใช่ ใช่
นุ่มแล้วก็คือเด้งมาก
พูดแค่นี้ว่าละลายในปาก
อันนี้นะจะลองกินแบบไม่จิ้มก่อน
จิ้มด้วยจะท้าทายมาก ชิ้นใหญ่มากด้วย
อืม มันเหมือนหมูสเต๊ะ
เออ
มันเหมือนหมูสเต๊กอะ
ที่มันหมักมาแล้ว
นี่มันหมักมาแล้ว
มันจะไม่ใช่หมูแบบแห้งๆดาด
มันไม่ใช่หมูแบบมาถึงซอยซอยแล้วก็ส่งลูกค้า
อ๋อ
ๆไม่จ้ะดิฉันต้องหมักก่อน
เคยไปกินหมูกระทะแล้วแบบต้องสั่งแป๊บซี่รอแล้วปะเพราะอะไรปะเค็มเกินแต่อันเนี้ยหมักแต่ไม่เค็มเกิน
ใช่
อืม
ใช่ แล้วไม่ได้หมักแบบใส่น้ำปลาใส่เกลือเยอะอะไรอย่างเงี้ย
เอางี้หนูอยากรู้ราคาละ
ราคาเนี่ยพูดเลยนะ
หนูขอเดาหนูขอเดา
ทั่วไปเขาขายกันเท่าไหร่ดีกว่า
เซ็ตใหญ่ทั่วไปที่ที่หนูเจอเจ็ดร้อยแล้วนะ
พันสอง
จริงเหรอ
เจ็ดร้อยเก้าร้อย
โหดมากเลยเนาะ
หรอแม่หนูพูดไปพันสองแล้วเนี่ยแม่ขายกี่บาทเนี่ย
ไม่หกกว่านี้เหรอ
ห้าร้อยเก้าสิบ
โอ๊ยแล้วเมื่อไหร่จะได้บ้านเนี่ยขายรา
เดี๋ยว
<laughs>
คาเนี้ยงง
เอาจริงเหรอ
เขาเอาเงินจากค่าตัวพี่ใหม่อย่างเดียวแหละอันเนี้ยว่าขายเอาขำ
อ๋อเอามาเอออันเนี้ย
ไม่เพราะเรากลัวว่าถ้าเกิดขายแพงเนี่ยก็กลัวคนไม่ได้ทานกันเนอะ
จริง
อ่าเข้าถึงยาก
เพราะเพราะแพงไปเนี่ย ก็เลยคิดว่าเอาแบบประมาณนี้ดีกว่าแล้วว่ามันก็อยู่ได้แล้วก็ช่วงโควิดก็ช่วยๆกันเนาะเราได้กินของอร่อย
นี่นี่ ไม่ใช่ราคาเข้าถึงได้นะคะราคาถูกมาก
จริงแล้วก็ถูกแล้วนะแม่
แต่ว่าคุณภาพดีมากคุณผู้ชมจริงๆสั่งได้ที่ไหนยังไงบ้างแม่
ไลน์แอดสรานลมเลยค่ะ
add ไลน์ตรงนี้ได้เลยนะคะ
นะคะ
ตรงนี้เลยนะคะ
สำหรับใครที่บอกว่าอยากทาน
สั่งได้ตั้งแต่สิบโมงเช้าเป็นต้นไปเลยค่ะจนถึงดึกๆได้เลย
ทุกวันไม่มีวันหยุดไหมแม่
ไม่มีวันหยุดเลยค่ะทุกวัน
อยากให้ทุกคนได้ลองทานนะคะเพราะช่วงนี้หลายคนก็ยังไม่ออกไปทานนอกบ้าน
ใช่
ก็สั่งสลัดลมไปทานที่บ้านได้เลยนะคะยังไงวันนี้ขอบคุณพี่ก้าว
ขอบคุณ
ขอบคุณมาก
มากๆค่
มากๆเหมือนกัน
ค่ะ
ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ฝากรายการสะบัดช้อนของน้องนิสาด้วยนะคะ แล้วก็ฝากช่องน้ำพาวแฟมิลี่ด้วยนะคะ <laughs>
ค่ะ อ้าว กูบอกให้ปิดรายการให้กูแม่แล้วเกิดใครอยากเป็นดาราแม่ยังรับไหมยังปั้นไหม
ได้อยู่นะคะ สามารถ direct มาได้เลยทาง ไอ จี หลังไมค์
ถามจริงต้องมีคุณสมบัติไงมั่ง
จริงๆอ่ะเราขอให้เป็นตัวเองได้ป่ะเราหมายถึงว่าเป็นตัวเองมาเลย ไม่ต้องไม่ต้องอย่า
กล้องแผ่นไปเป็นตัวของตัวเอง
ได้ไหมแม่
เป็นตัวเองได้
หนูเป็นตัวของตัวเองมาตลอดไหมแม่
ขอให้น้องมีความตั้งใจและเป็นตัวของตัวเองแล้วก็ขยัน
อืม
เพราะว่าพี่ขี้เกียจ
โอเค
พี่อยากได้คนขยันมาทำงานด้วย
วันนี้ขอลาไปทานสลัดลมแบบเต็มที่กันก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะคะผมและอยากให้นัดไปสะบัดช้อน
ค่ะ
from home บ้านใครอีกบอกกันเข้ามานะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บาย